ที่เก็บขนมาพายประจำศูนย์ช้าง
เออ
ทองคำ
โอ้คนนี้เลยบ่
เมื่อกี้เห็นเลขแล้วบนหัวพายบอกที่ลูกเห็นเลขอะไร
เเห็นเลขอะไรลูก
ยืนดีๆลูก
เห็นเลข
พูดดังๆ
สี่ห้าสาม
สี่ห้าสามได้ยินกันทุกคนนะนะสี่ห้าสามได้ยินทุกคนนะ
อ่า
สี่ห้าสาม
นะ
เห็นมันเห็นตรงไหนลูก
หนูมองยังไงคะลูกหนูมองยังไง
เห็นตรงไหน เห็นเห็นตรงไหนลูกอยู่ตรงไหน
มองบนหัวกับตัวข้างซ้ายข้างขวา
เหรอ
ข้างซ้ายข้างขวาอ๋อ
เออ
เอาแล้วครับ
ข้างอย่างละตัวเลยโอ้โหข้างซ้ายข้างขวา
สี่ห้าสาม
ชัดๆเลยใช่ไหม
ใช่
โอ
หนู้ชื่ออะไรคะ
เหรอ
ชื่อพีช
ชื่อพีค
ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
มาริตาพันธา
อ่าคุณยายก็มาเดินข้างๆหลานด้วยอย่า
ไม่ได้เขาเป็นเป็นดาราคนเดียว
อะไรคนเดียว
วันนี้โอ้เขาไม่
ชื่ออะไรลูกพูดดังๆที่ชื่อจริงชื่ออะไรนะ
คุณยายไปยืนด้วยเดี๋ยวไปกด YouTube
อ๋อ
ถ่ายเด็กคนเดียวไม่ได้ต้องมีผู้ใหญ่ยืนคู่
เออ
อืม
พอพี่ชื่ออะไรลูกบอกพี่บอกคุณตาดิยูทูบ เด็กหญิงอะไรลูกชื่อจริง
เด็กหญิงมาริตาพันธา
มาริตาพันธาชื่อเล่นชื่อน้องอะไร
เออ
น้องพีช
น้องพอพริก
น้องพีคอ๋อ
อ๋อเหรอ หนูมีเคล็ดลับยังไงในการหาขนพ่อพายทำไมหาได้เยอะจังเลยอ่ะ
ทำไมหาหนูได้เยอะลูก บอกพี่ มองกล้องสิ
นี่แหละคนที่หา
หนูหายังไงหนูถึงหาได้เยอะลูกบอก
หาคนได้เป็นสองร้อยเส้น
หนูตั้งหนูตั้งใจสติไม่แตก
โอ
โอ้ตั้งใจสติไม่แตกเยี่ยมเห็นไหม
้ โอ
เห็น
โอ้
้
ไหม
โหนี่เคล็ดลับของเขาเนาะ
นี่คือเคล็ดลับนะของน้องพีคนะ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเลย
เออ
ประจำศูนย์ช้างทองคำเลยหาได้เยอะกว่าเพื่อนเลย
เนาะนี่นะ
โอ้เหรอ
เก่งมาก
สุดยอดเลย
มืออาชีพนะเนี่ยคนนี้
มืออาชีพเลย
อันนี้คุณย่าหรือคุณยายครับ
คุณย่า
คุณย่าทองห่อ
จ้า
ฝึกมากับมือ
มากับมืออันนี้ลูกสาวควันตั้มเนี่ย
อ๋อนี่ลูกสาวควันตั้มนะ
ขวัญตั้ม อ๋อขวัญตั้มตัวพุนช้างอ่ะโอ้โหตู้
อ๋อ
สวยเหมือนแม่สวยเหมือนแม่สวยเหมือนแม่
อ๋อแสดงว่าได้พ่อ ได้พ่อมาเนาะ
สวยเหมือนแม่
เออในการหาขนพ่อพายรู้สึกว่าเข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 า
เหมือนแต่พ่อมาด้วยใช่ไหม อืม
ข้อมือเขานะตามร่องน้ำเขาลูบไปปุ๊บเลย
ติดมือมาเลย
ขน ติดมือมาเลย
อื
โอ
ม
อ้าวขอบคุณค่ะกับลูก
้ จ้าอาจ้าจ้าจ้าเอาเอาเอา
จำไว้ห้าสี่สาม
ติดดุน
มาเอามายี่สิบบาท
อ่าได้ยินกันทุกคนแล้วนะได้ยินกันทุกคนแล้วนะได้ยินกันทุกคนแล้วนะ อ่าไม่ได้บอกหวยจ้าข่าวเด็ดของวันนี้จ้า
ตามร่องน้ำเนี่ย เอามือลูบเอามือคลำเนี่ยแป๊บเดียวได้เยอะเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่
อ่า พระเอกให้โชคอีกแล้ว มีเลขบนตัวนะจ๊ะ
เราก็กินใบกล้วยไปด้วย